สนใจทำศัลยกรรมเกาหลีแต่ว่าโรงพยาบาลไม่มี tax refund สำคัญหรือว่าจำเป็นหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าถ้าวันนี้นะคะคุณตั้งใจจะทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีแต่ว่าโรงพยาบาลนั้นคลินิกนั้นไม่มี tax refund แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเราประสบอุบัติเหตุหรือเรามีปัญหานะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะอันที่หนึ่งค่ะถ้าคุณหมอท่านนั้นเขามีชื่อเสียงนะคะอันเนี้ยมีโอกาสสูงที่เขาจะช่วยดูแลรับผิดชอบนะคะอันที่สองค่ะดูประวัติเดิมนะคะว่าเขานะคะเคยมีเคสอุบัติเหตุแล้วก็ดูแลช่วยเหลือยังไงนะคะอันที่สามค่ะถ้าคุณยังไม่มั่นใจอย่าไปทำโรงพยาบาลหรือคลินิกนั้นหรือแพทย์ท่านนั้นเด็ดขาด อันที่สี่นะคะถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากทำอะไรสักอย่างที่ใหญ่แล้วก็ใช้การดมยาที่ยาวนานเนี่ยแนะนำให้ทำกับโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เขาทำ tax refund อันนี้อาจจะดีกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าเพราะว่านะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเราไม่มีทางรู้ว่าในระหว่างการผ่าตัดที่ยาวนานนั้นนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นสุขภาพเราจะดีไหมหรือว่าความดันอาจจะลดอาจจะสูงได้ในขณะผ่าตัดเพราะฉะนั้นนะคะดูเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะถ้าคุณยังไม่แน่ใจแต่ชอบฝีมือจริงๆนะคะถ่ายรูปเก็บหลักฐานทุกอย่างที่ทางโรงพยาบาลหรือคลินิกออกให้นะคะหากวันหนึ่งจำเป็นต้องใช้ก็เอางัดขึ้นมาสู้เอามาคุยกันนะคะแล้วก็ในประเทศเกาหลีนะคะสิ่งที่ดีก็คือประเทศเขานะคะมีการช่วยเหลือคนไข้การการันตีงานหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะหลีกเลี่ยงหรือหลบหนียกเว้นแต่ว่าคลินิกนั้นยังไม่ได้มาตรฐานแล้วเขาก็ปิดไปหรือว่าอาจช่วงนั้นอาจจะเอาแพทย์ฝึกหัดมาทดลองก็เลยทำให้เรานะคะตกเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นผู้เสียหายและข้อสุดท้ายนะคะถ้าเราตั้งใจจะทำศัลยกรรมหรือว่าลงทุนให้ตัวเองสักอย่างนะคะขอให้ดูข้อมูลดูความน่าเชื่อถือดูความปลอดภัยเป็นหลักโดยเฉพาะเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับการผ่าตัดนะคะความปลอดภัยมีความสำคัญมากๆครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเจอเคสที่ สุขภาพดีมากแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าเวลาดมยาไปความดันมันตกมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นนะคะไม่มีใครสามารถการันตีความปลอดภัยของเราได้ยกเว้นเราเองทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นคือความรับผิดชอบของเราคนที่พาไปแล้วก็ของแพทย์ล้วนๆถ้าวันนี้ค่ะเรายังรู้สึกว่าเราไม่แน่ใจอย่าเพิ่งตัดสินใจทำเด็ดขาดนะคะสำหรับวันนี้ krunok wanlada สอนธุรกิจความงามนะคะถ้าท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายในประเทศเกาหลีรวมถึงนะคะเอ๊ะไม่แน่ใจว่าถ้ารูปหน้าพี่มีปัญหาแบบนี้พี่ควรทำที่ไทยหรือที่เกาหลีดีหรือว่าพี่ควรทำรายการไหนบ้างก็สามารถสอบถามได้นะคะสวัสดีค่ะ